เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ ผู้ที่สนใจในงานช่าง เพื่อนๆสายช่างทั้งหลาย วันนี้ทีมงานช่างพารู้พามาเรียน เราท่านที่สนใจงานประตูม้วนมาดูเรื่องราวของประตูม้วน กับ ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อย่างขั้นแรกนี่นะครับเนี่ยวิธียึดน็อตใบแรก ที่เราตอกตัวนี้ก็เป็นองค์ประกอบใบที่สั่งมาจากโรงงาน เราต้องเรียงให้ถูกนะครับโรงงานเรียงมาไงเราก็ต้องใส่ให้ถูก ส่วนนี้ก็คือเพลาสปริง ที่ใส่ใบ เราต้องดูดีๆนะเวลาใส่ใบครับประตูม้วนติดนอกติดในเราต้องไล่ตรง ตีนประตูให้ถูกเราก็ต้องเราไล่ตั้งแต่ตีนประตูขึ้นมาจนถึงใบ แรกครับแล้วเราก็เจาะรู นี่ก็คือการแบ่งใบแบบใบแรกมันจะสั้นกว่าเขาเรียกว่าใบอิสระ เขาเรียกใบรองเพลาเงี้ยเราต้องใส่วัด ชนออกมาให้มันได้เท่าๆกันหรือใกล้เคียงกันแล้วเราก็เจาะรูเข้าไป พอเจาะรูเข้าไปเพลาเราก็ยกเพลาขึ้นไปตรงเสาที่เราตั้ง จำไว้ว่า เพลาด้านขวามันจะมีจานตั้งสปริงอยู่ อันนี้ก็ใบที่ เขาเรียงมาให้จากโรงงานว่าใบหนึ่งใบสองแล้วก็ใบช่องลม แล้วก็ใบทึบ ไล่ลงไป นี่ครับก็คือประตูม้วน ตัวนี้ผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นบางส่วนนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน เนี่ยครับมันชุดนี้ติด แต่บานลอยที่ถอดเสาได้ผมสองชุด บานเดียว อีกสี่ชุดทั้งหมดมัน4 5 6 7 8ชุดครับ7 ถึง 8ชุดหลังนี้เพราะเป็นร้านค้า ส่วนเสานี้เราก็ตั้งให้ดูอย่างนี้เลยเนี่ยเสา เราเอาเสาไว้ในเรา ยิงด้วยเพจฉาก เนี่ยครับเพื่อนสังเกตดู แล้วก็ตรงกลางมันก็จะมีฝังกิ๊กก๊อกเขาเรียกกิ๊กก๊อกไอ้ตัวล็อกกุญแจตัวนี้เสาเป็นเสาที่ถอดได้ อันนี้ด้านนอกด้านหน้าบ้านนะ ที่มีกล่องไว้นอก อันนี้ด้านข้างบ้านกล่องอยู่ใน เราจะเก็บกล่องไว้ข้างใน อันนี้ให้เพื่อนๆได้ชมไว้ก่อนครับแต่วิธีติดตั้งผมจะทำคลิปอีกทีนึง ส่วนนี้ก็คือการติดตั้งเสร็จไปแล้วบางส่วนก็ส่วนนี้เราไปดูว่า ใกล้ๆกันมีอะไรบ้าง เนี่ยกล่องที่ตอนนี้เก็บกล่องแล้วยิงกล่องปิด3ด้านแล้ว แล้วตรงนี้ก็ตรงที่ล็อกกุญแจ ตีนประตูการตีนประตูม้วนเราต้องไล่ดูใบดีๆบางทีใส่ใบแรกผิดอ่ะ พอลงมาสุดท้าย มันใส่ไม่ได้เราก็อาจจะต้องถอดใบใหม่นะ จริงๆเราต้องไล่ตีนตั้งแต่ตีนประตูขึ้นไป จนถึงใบแรก เราก็ค่อยใส่นี่ก็คือสูตร เนี่ยครับ นี่จิ๊กก๊อกที่ฝังเราฝังจิ๊กก๊อกยึดจิ๊กก๊อกแน่นแล้วก็ เอาปูนเก็บก็ใช้เป็นตัวล็อกกุญแจส่วนตัวนี้ก็กุญแจล็อกข้าง กุญแจล็อกข้างตรงข้างเสามันจะมีเดือยเหล็กแบน ที่เราออกเอาไว้รองรับเดือยกุญแจตัวนี้ ตัวนี้ติดไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู อันนี้เรามาให้รู้คร่าวๆก่อนครับว่ามันมีอะไรบ้างประตูม้วนจริงมันไม่ได้ยากนะครับ บางทีเพื่อนอย่าไปติดเองบางทีจ้างช่างก็ติดชุดละ 2,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย เพราะบางคนทำบ้านเองงบน้อยนะผมก็อยากติดเองเนี่ย แต่ตัวนี้เสาด้านขวานี่เป็นกล่องลอย กล่องลอยคือกล่องที่ถอดเสาได้ไงมันจะมาจากโรงงาน เสาตัวนี้จะถอดตั้งได้เงี้ย ตรงด้านขวาที่รองเพลาสปริงมันจะมีหูไว้สำหรับล็อกน็อตตั้งเพลา ส่วนด้านซ้ายมันจะไม่มีหู มันจะเป็นตัวแค่รองเพลาเฉยๆ แล้วเราเอายกเพลาขึ้นกับใบแรกเราก็เสียบใบเข้ามาแล้วเราก็ หมุนตั้งใบขึ้นมันก็จบแล้วก็ทำกุญแจล็อกแค่นั้นเองครับไปประตูม้วนไม่มีอะไรมากมาย อันนี้ก็ถ่ายให้ดูครับชุดล็อกประตู ชุดล็อกประตูที่ศัพท์ช่างเขาเรียกตีนประตูนั่นแหละครับไม่ใช่คำหยาบ มันจะมีกุญแจข้างแค่นั้นเอง ไอ้ตัวนี้สำคัญนะเวลาตัวสุดท้ายถ้าใครใส่ใบผิดมาจากข้างบนมาใส่ตัวสุดท้ายไม่ได้เนี่ยต้องชักใบออก ไปใบหนึ่งมันก็ไม่ควรนะ เราต้องไล่ กุญแจไล่ตัวเกาะใบจากล่างขึ้นไปบน ถึงสุด ตัวแรกเลยเราก็ตีพับ เราก็ตียึดน็อตเลยอันนี้ก็สำหรับเพลาสปริงเขาเรียกเพลา ประตูม้วนนะด้านขวาแบบมันจะมีจานที่ตั้ง เราก็ต้องทำเหล็กตั้งให้มันดีๆนะครับให้มันยาวๆแล้วมันเหมาะมือ เราอย่าไปใช้เหล็ก ที่ หลวมๆไปทำที่ตั้งประตูม้วนมันเกิดหลุดมามันตีมือเรา ฉีกกระจุยเลย ก็ได้ครับต้องระวังดีๆว่าเหล็กตัวนี้มันไม่มีขายก็เหล็กตั้งเพลาเราต้องทำเอง เนี่ยครับคืออุปกรณ์พวกกิ๊กก๊อกนี่ใบเขาสั่งเป็นชุดถ้าเราวัดกว้างคุณยาวไปให้เขาแล้วก็ไปสั่งเขาจะมาเป็นชุดให้เรียงมาให้อย่างดีเลย แล้วเราก็มาติดตั้งอย่างเดียวประตูม้วนก็คือประตูที่เรา แค่ติดตั้งอย่างเดียวแค่ประกอบอย่างเดียว ถ้าคนที่ประกอบจริงๆก็วันหนึ่งก็ 4-5 ชุดยังได้ครับ ช่างคนหนึ่งเด็กฝึกงาน2 คนเนี่ยผู้ที่คล่องๆเนี่ยก็ เราก็ติดกันได้สบาย เนี่ยผมถ่ายให้ดูวิธีตั้งเสา การตั้งเสาสองต้นเนี่ยต้องระดับให้เท่ากันนะครับต้องถ่ายระดับด้วย มันไม่ใช่ว่าต้นหนึ่งสูงกว่าต้นหนึ่งต่ำกว่าเวลาใส่เพลามันจะเยื้องไป เราจะให้มันหนีกันเยอะ อันนี้ด้านนอกติดให้ดู ว่าก่อนติดผมก็ ทาสีลงพื้นทำอะไรอยู่แล้วครับอันนี้ ขนาดไทยทำนี่ยังไม่เสร็จอ่ะอันนี้เบรกประตูแล้วก็เรียกเบรก เราก็ติดให้มันเสมอกัน ที่เห็นเส้นแดงๆที่อยู่ในรางตัวก็คือ ยางซับเสียงที่ประตูม้วนรุ่นใหม่ๆก็ทำออกมา มันเป็นยางซับเสียง ก็ อันนี้คือ เสาซ้ายมือก็คือเสาลอยครับเป็นบานแบ่งครึ่งที่สามารถถอดเสาได้นี่ครับ แต่ส่วนด้านขวาสังเกตมันจะมีหู สำหรับตั้ง เสาเนี่ยก็ ดูองค์ประกอบก็ถ่ายดูไป วันนี้ติดเยอะครับติดประมาณ 7-8 ชุดนะครับ นี่ครับเพลา มีบานยาวบ้างบานเล็กบ้างให้เพื่อนๆได้ชมไปก่อนครับตรงนี้ก็จะยังไม่มีสาระอะไรก็แต่ว่าให้รู้องค์ประกอบของประตูม้วนไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำคลิปตั้งแต่ ประกอบตั้งเสาอันนี้แผ่นข้างเขาก็จะมาจากโรงงานเหมือนกัน แล้วแต่เราสั่งมา ปิด ส่วนตัวนี้ก็อุปกรณ์ครับมีเบรกมีกิ๊กก๊อก ล็อก แจมีที่แป้นรองเสากลาง ให้เพื่อนได้ชมกัน เนี่ยครับ ตัวนี้คือ เพจสำหรับยึดเราใช้ฉากครับฉากนิ้วครึ่ง ยึดใส่กับเสาแล้วก็เจาะปุกฝัง แล้วเราก็เจียแต่งตัดดีๆ ให้มันดูสวยงามครับ สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆที่สนใจงานช่างก็ฝากติดตามด้วยครับเพราะจะได้อัปเดตข้อมูลสำหรับผู้ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม